โอ้ย นอนก็ยังนอนไม่ตื่น เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้นอนตื่นสายทุกวันเลย นอนก็นอนดึก กลับกี่โมงเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย หัดตื่นให้มันเช้าๆไม่เป็นไง ไม่เข้าใจ ตัวเอง ตัวเองตื่น
อืม
ตัวเองตื่น ตัวเองตื่น
อะไร
ตื่น
อืมเช้า
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรเร็วๆวันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
อืม วันอะไรวันนี้วันอังคารไง
ไม่ใช่ วันนี้วันอะไร ก็รู้แล้ววันอังคารนะแล้ววันนี้วันอะไร
หวยออกเหรอ
หวยออกอะไรเรามันออกไปแล้ว
อืม
วันนี้วันอะไร
ไม่รู้จะนอนตัวเอง
วันนี้วันอะไรเร็วๆดีๆเลยคุยกันคุยกัน
อะไรเนี่ย
วันนี้วันอะไร
อะไร ไม่รู
วันนี้วันอะไรเขาให้ทายเขาให้ทายเลยวันนี้วันอะไร
้ อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
วันนี้วันอะไร ทายให้ถูกเร็ว
ไม่รู้ตัวเองบอกมาเหอะวันอะไร
นี่วันอะไร วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
ไม่รู้ไงวัน
ทำไมตัวเองไม่เคยจำเลยอ่ะ
เขาจำอะไรก็วันอังคารก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่เขาไม่ได้ไปทำงาน นี่วันอะไรอ่ะ
ตัวเองแม่งจำไม่เคยได้เลย
วันนี้
วันนี้วันพระ
วันพระแล้วไง
ไปทำบุญกัน
เกี่ยวอะไรกับเขาเขาจะนอน
ไปทำบุญกัน ไปทำบุญกัน
ไม่เอาตัวเองก็รู้อยู่ว่าเขาไม่ชอบทำบุญ
เองไปเร็ว แล้วทำไมตัวเองไม่ชอบทำบุญน่ะ ก็ทำแค่แป๊บแป๊บ
โอ้ยไร้สาระตัวเอง
ไปทำบุญเป็นเพื่อนหน่อยนะ
ไม่เอาตัวเองเข้าใจปะ เขาตกงานอยู่ ทำบุญตัวเองซื้อสังฆทานมันก็เปลืองเงินน่ะ เอาเงินไปใช้ชีวิตดีกว่าปะ
ก็มันแค่อาทิตย์ละครั้งเองนะตัวเอง
โอ้ย คนจะนอนอ่ะ ไปก็ไปคนเดียวเลย
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ทุกอาทิตย์เลย ไปคนเดียวก็ได้ ตัวเอง ตัวเอง ตัวเอง
ว่าไงตัวเอง
เห็นไหมนี่อะไร
ไปทำบุญอีกแล้วเหรอเนี่ย
เขาอยากไปทำบุญกับตัวเองอ่ะ
ตัวเองก็รู้อยู่ว่าเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยอ่ะตัวเองก็ไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยสิ
วันก่อนไปเดอะมอลล์ ตัวเองก็พาเขาไปทำบุญเพื่อนเจอเพื่อนล้อเลยอ่ะตัวเองเข้าใจว่าวะศิลปินอ่ะ
รอแล้วไงวะมันก็แค่ทำบุญอ่ะ
มันไม่อาร์ตอ่ะตัวเองเขาไม่ชอบ
มันไม่เกี่ยวกับอาร์ตไม่อาร์ตเลยนะตัวเอง
ตัวเองอยากไปตัวเองก็ไปทำคนเดียวดิ
ทำไมตัวเองไม่เข้าใจเขาวะเขาอยากให้ตัวเองไปด้วยอ่ะอาทิตย์ที่แล้วเขาไปคนเดียวนะเว้ย
อะไรกันนักกันหนาวะตัวเอง ตัวเองอยากไปตัวเองก็ไปดิเขาไม่ชอบตัวเองก็รู้อยู่เขาไม่ชอบ
ก็เขาอยากไปกับตัวเองอ่ะทำไมไม่เข้าใจมั้งวะ
ตัวเองเข้าใจว่าวะว่าเขาไม่ชอบ
แล้วทำไมตัวเองไม่เข้าใจเขาทำไม
ไอ้นี่ใช่ปะที่ทำให้เราทะเลาะกันอ่ะ เว้ย เอาหน่อยเจอหน่อยเข้ามาหน่อย หน่อย
ของทำบุญ
อะไรตัวเอง อร่อยอะไร กินด้วยกันดิ
ไม่ตลกเลยนะ
เฮ้ยตัวเอง
มันใช่เรื่องตลกปะ
อารมณ์เสียที่ไหนมา
นี่มันของทำบุญนะ
ใจเย็นดิตัวเอง นั่นแหละ แต่อธิบายให้ฟัง ตัวเองไปทำบุญที่วัดนะตัวเองซื้อสังฆทานมาทุกอาทิตย์นะ พระก็กินก็อิ่มใช่ปะนี่เขากินเขาก็อิ่มเขาเป็นแฟนตัวเองด้วยนะจริงๆตัวเองก็ได้บุญเหมือนกันแหละ อร่อยเนาะอันนี้ จริงๆมันโกรธอะไร
ตัวเองต้องรอให้เขาตายก่อนใช่ปะตัวเองถึงยอมไปทำบุญอ่ะ
บ้ามันตายยากตายเรื่องนี้ มันตัวเองไม่ตายง่ายหรอกถ้าเรื่องตายจริงแล้วเขาไปทำทุกวันเลย แต่ที่จริงตัวเองไม่ตายหรอกเพื่อเขา
ตัวเองก็พูดอย่างเงี้ย
จริงเนี่ย
อยากกินกินไปเลยนะ
เฮ้ย อะไรวะ มันเสียลงกับเราตลอด ไม่เข้าใจศิลปินเลยวะ เออโหลจอร์จอยู่ไหนวะ เออแม่งช่วงนี้มีงานให้กูทำปะวะ ไอ้เหี้ยแม่งนั่งแต่งเพลงอยู่บ้านวะไอ้เหี้ย ตกงานไอ้สัตว์ เออดิ แม่งสบาย ไอ้เหี้ย เออ นั่นแหละ แม่งพอที่จะบอกเฮียให้หน่อยได้เปล่าวะ เออมึง อ๋อ เอออยู่คนเดียวปังไม่อยู่ เห็นบอกว่าจะไปทำบุญน่ะมึง เออ โหเฮียอย่างกูไม่ไปเหรอเฮีย สไตล์ไอ้เฮีย เออนี่แหละมึงเดี๋ยวเจอกันวันศุกร์เว้ย แต่เล่ากันหน่อยเคมึงเจอกัน ฉัน ก็ฉัน ได้ เฮ้ยปักยังไม่กลับวะ ปัก ปัก ปักอยู่ข้างนอกปะเนี่ยตัวเอง ปัก เอาอยู่ไหนวะเนี่ย สน เออว่าไงไหมสน ฮัลโหล มีเรื่องเหี้ยอะไรมาอำกูอีกเนี่ย อะไรนะ บักโดนรถชน ทำไมวะ มันไม่ไปกับตัวเองอ่ะ แค่ตัวเองชวนไปทำบุญแค่เนี้ยไม่เขาไม่ไปกับตัวเองอ่ะ เป็นเขาแม่งเหี้ยว่ะ แค่ทำบุญแค่นี้ทำไมเขาไม่ไปกับตัวเองวะ ตัวเอง เขาขอโทษ เขาขอโทษ ข้างหลังจะไม่ทำอีกแล้ว
ในกระจกมัวมัว มีคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง
สำหรับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ผมคงไม่โทษใครหรอกครับนอกจากตัวผมเอง
คนที่พึ่ง ลึกซึ้งถึงความเดียวดาย
ทำบุญมัน ไม่ได้ยากเลยครับ แล้วมันก็ไม่ได้เปลืองเวลาด้วย
นาทีที่การเวลา
ตอนนั้นผมกลับเลือกที่ไม่ทำ
บอกว่าเธอมีค่าเพียงใด
พอผมคิดที่จะทำมัน
คือนาทีที่สาย
ก็สายเกินไปแล้ว ผมมัวแต่มาคิดว่าทำบุญมันไม่เท่ไม่ใช่ตัวผม
เกินหวังให้ใคร กลับมา
เพื่อนล้อ
เหมือนคนตื่นจากฝัน
กลัวการทำบุญมาตลอด แต่ผมไม่เคยกลัวการทำบาปเลย
ตามทวงวันและคืนดีๆทั้งที่ก่อน
แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่า
หน้านี้ไม่เคยรักษา
ทำบุญมันง่าย ง่ายซะยิ่งกว่าง่าย ง่ายกว่าการทำบาปอีก
เวลาที่คิดว่าพอ กลับไม่พอให้พูดคำลา ทำได้เพียงแค่นึกรู้สึกโหยหามัน ชีวิตนี้ถ้าไม่มีเธอก้าวเข้ามา ฉันคงเป็นค ไร้ค่าคนหนึ่งเท่านั้น แปลกที่คนไม่รู้ มีเพียง
บ้าร้องไห้ทำไมเนี่ยเขายังไม่ตาย
อยู่ที่เธอนั้นอยากจะรักแค่ไหน เมื่อฉันรักเธอแทบจะขาดใจจะรักไปจนวันตาย อยากทำทุกอย่าง ที่ตั้งใจ ให้ฉันได้